ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ນີ້ຫາໄກ່ເສຍຈັງກໍ ເຫຼັ້ນກັບອີພີ່. ໂອ້ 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 ແຂ້ວຫັກ ຕຳຈະມູກແມ່ເລີຍ. ອໍ ຈະມູກຫັກແລ້ວບັດນີ້. ທຸຈ້າແມ່ ໂທດແມ່ ໂທດແມ່ ແມ່ ຂໍໂທດນະ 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 ຂໍໂທດຈ້າ. ໃຜດື້ນະ ຍົກມື ນີ້ເລີຍ ເອີ ເບິ່ງນີ້ ເຮີ້ຍ ยิ้มนะ ยิ้มหวานนะ ຄົນຂີ້ດື້ ເບິ່ງນະ ຄົນຂີ້ດື້ນີ້ນະ. ເອົາເຕັ້ນນະ ເຕັ້ນ. ໂອ້ ໂອ້ ມັນກະທ້ອງກັນກະຊິແຕກເດ້ ທ້ອງແມ່ກະແຕກເດ້. ແທງ ແທງ ຝົນຊິຕົກແລ້ວ ອັນນີ້ ບິວໃສ່ ໂອ້ ເບີກິນຄອຍກະດື້ບໍ່ ດື້ບໍ່ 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 ບໍ່ ບໍ່ ເອົາມາຊິກິນ ໂອ້ ໝົດ. ເອົາ ນ້ຳຊາຍ ນ້ຳຊາຍມາຫາເດ້. ເຮີ້ຍ ສະບາຍດີໄໝ? ສະບາຍຖ່າຍຄລິບລະ ສະບາຍຖ່າຍຄລິບລະ. ເກັບ ເກັບ ມອບ ມອບໄປກ່ອນ. ໄປສູງມາ ເນວິ ວຽນເບິ່ງນະ. ເລີ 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 ເອະ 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 ເລີ ເອະ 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 ໂມ ເອະ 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 ເຮ ຫຍັງກະ ເອະ ເອະ ເອົາ ໂມ ໂມ ເອົາ ໂມ ໂມ
ໂມ ເອະ ເອະ ເອະ
ເອະ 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 ເອົາ ໂມ ໂມ ເອົາ ໂມ ໂມ ເອະ
ເອະ ເອະ
ເອະ
ເກັບມັນຍ່ຽວອອກ.
ເອະ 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 ແມ່ໄປ
ໂອ້ຍ ໄປ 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 ແມ່
ໃສ່ ໃສ່ ມາໃສ່
ມາແຕ່ເຮືອນ
ມາແຕ່ເຮືອນ. ສະບາຍດີໄດ້ໄໝ? ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ສອງມື ອ້າວ ສອງມື ບາຍບາຍ ງາມ
ໆ ສະບາຍດີ.
ເອີ ຊິມືດຽວ ຄືເຫັນມີສອງມື ຊິນຸບມືດຽວ. ຫົວຕົວຫຍອງເນາະ ບິວລີເຮັດ ມາຫຼິ້ນເຮືອນນ້ອງນ້ຳຜິງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳຜິງກໍນອນຢູ່ໃນ. ເອະ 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 ບໍ່ ບິວ ບິວ ຍິ້ມຫວານເດີ ຍິ້ມຫວານ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ເອີ ຕົກລົດເດີ ເດີ
ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ
ຂຶ້ນກໍລຸງໃຫ້
ໂມ ເອະ ເອະ
ລຸງບ່າວທົງມີໃຫ້. ອັນນີ້ບໍ່ຕົກໄປຫ້ອງ ຕົກໄປໃສ ຄົນຂີ້ດື້ ຄົນດື້ນະ ໃຜດື້ ຍົກມືດູ ຍົກມື.
ว้าบิวตามหัวดังตะแดง มองตกเลยใช่
ในป่าเลย
ตอนนอนอยู่ในปุ่น
อะไรอยู่ไหน
ยายปุ้ง
บอยเอบอยเอบอย
อยู่สองคนสามคน บิว
ไอ้ย่านะ
อันนั้นนั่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 น
นี่มานี่มาลูก
อันนี้มานะนั่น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 คนขี้ดื้อ สุดยอดในดื้อ
ไม่ขี้ดื้อไม่ขี้ดื้อนะไม่ขี้ดื้อยกมือดู
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไม่ขี้ดื้อยกมือดู
อ่ะเพดื้อเพดื้อยกมือ อ่ะแพงแม่นะแพงแม่จุ๊บแม่ได้ไหม
จะทำไมหายบ้างไรหายทำไมหาย
จุ๊บแม่พานั่งกันนั่งนะ ลุกยืน ลุกยืนนู่นล่ะ ในหมุดหมุดจุครบตีนได้ปะ หมุดครบนะครบตีน้อยนะเห็นไหม มาเลยมาเลยมาเลย มาเด็ดน้ำเอื้อย บิวบิว บิวเอ้ย คือฝนสิตกเนาะ บรรยากาศร้อนร้อน ร้อนแบบมาเอา บิวจ้า อันนี้จ้า ไปเลย ปูกระแตกกระแตกกระแตกไปเลย อย่าไปจองเลยอย่าไปจองกันละมั่งเลย ไปหาเอ้ยทรายบ่
เอ๊ะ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 
ติ๊งติ๊งติ๊ง
ตัวยาก อู้
ใช้เบอร์หาไปเห็ดอ่ะไปเห็ดอ่ะไปเห็ดอ่ะ ไปเห็ดอ่ะทรายนะเออตีละตีตี สมือแต่ว่าทราย เออเอ้ยทรายเห็ดนะ แม่ อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยน้องปล่อยปล่อยน้อยปล่อยปล่อยปล่อย
ลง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 
เออบ่บ่บ่แพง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  แพงแพง ตีแล้วไปตีแล้วตีแล้วหายแท้ เครียดแท้ นี่นี่นี่อายไปนี่อายกล้องนี่เนี่ยอายกล้องนี่ ไล่ตีเลย เอาเลยไล่ตีตีเอ้ยเอ้ย เอาใช้บนบนมาอีกแล้วบนไป โอ้แต่มัน แล่นชนเนาะนี่อ่ะซาเด่นเออตีตีตี มันสิสั่น มันสั่นดึกดึกแก โอ้ ถือแขวไปเลยเนาะ ทำ เออ เต้นเต้นเอเอเด้อ
ไป
<laughs> ลูกหลานลูก มือสั่นดึกๆแต่
อุ้ยโอ้ยแล้วตีมูถือ
มือสั่นมีไหม
ตีมู มาพี่ไปมามาได้เอ้ยพี่ไปมาได้เอ้ย
ไล่ไล่ซ้ายเด้อไล่ซ้ายเด้อ
มาได้เอ้ยเด้อ
ไล่ซ้ายเด้อซ้ายแดดเด้อหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้โห ป้าน้องบิวตำจมูกต้นแดง แดงปะใช่ น่ะจะขั้น
จะมาไหนโนบิวลี่หาง
หอด พี่ได้เอ้ยใช่พี่ได้บิว อ้าวล่มแหละ ลุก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 เอาน้องลุกน้ำ
โอ้เป็นยังตีมันตีมัน
มาทางนี้มาทางนี้ยังมานี่หมดนะ
ไปไป
ไปหมดสิครบทุกละมา โอ้ <laughs> โอ้ถ้าโทรมาน่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สิดอกพ่อจะโอ้
ฮัลโหล
เดี๋ยวโทรศัพท์ป้าไปน่ะ แดนไม่ใช่แดนนู่นแดนนู่นแดนบิวอะไรลูก มาทางนี้มาทางนี้พาน้องไป
มาเร็ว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  บิว บิวบิว
ดึงดึงดึง
หน้าโตขึ้นหาน้องบิว
โอ้ย
แล้วชี้ไปบิว ไปลูกชี้ไปไปลูกชี้ไปลูกชี้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไก่เอ๋ย มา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  เอามาตาเลยจ้า น้องน้ำผิงจ้า อุ้ย น้องน้ำผิงนอนหลับปุ๋ยเลย มีแต่นอนกับนอนหลานสาวน้อยนี่ นั่งลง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 แข่งคุยจ้างนี่ แข่งคุยบ่นั่งบิว วะเออน้องนะน้องนอน เห็นน้องเด้อ นั่งลงนะนั่งลง เอาโอ้ดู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 เอากันดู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  ยังไงไอ้ครูเฮ้ย เฮ้ยนั่งลงนั่งเบิ่งน้องนั่งลงนั่งลงหาน้องให้เอง นั่งลง นั่งลง นั่งลงอันนี้นั่งลง เฮ้ยนี่น้องนอน จุ๊บน้องดู แพงน้องบ่ บีเพลงน้องบ่ บ่กอดน้องเวียน้องนอนเลยนะ น้อง เนี่ย ไม่ดึงหรอกอ่ะเสร็จน้องบ่เช็ดปากก่อนฮะ เช็ดปากบิว เฮ้ยตาเลยนี่ตาเลยเอ้ยตาเลยยังนี่เอ้ย โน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  เฮ็ดป้าให้เลย ป้าไปเช็ดหน้าน้องเด้อไปเช็ดน้องเด้อ เย้ <laughs> อย่าเฮ็ดดื้อ ไหนเห็นว่าน้องนอน เว้ยกับขี้ดื้อสตีเขาน้อง ไทยดื้อนะ ไทยดื้อนะบ๊ายบายก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้าด้วย